Hei folkens <laughs> สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันคะ ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วเนาะ ใครได้เดินทางมาถึงนอร์เวย์แล้วก็ Pa ya ยินดีด้วยนะคะ ก็ได้เฉลิมฉลองเนาะ เพราะว่าหลายคนนะคะได้โดนไปโดนได้ไป กักตัวที่บ้านนะคะ ที่บ้านของแฟนเราเนาะ ก็ฉลองคริสต์มาสกับครอบครัว แต่เขาให้กักตัวใช่ไหมคะ <laughs> ก็ฉลองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะ Pa ya ก็ตามข่าวเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับการยกเลิกเที่ยวบินนะคะ จาก อังกฤษนะคะ ราชอาณาจักรนะคะ โดยมีหลายประเทศประกาศยกเลิกเที่ยวบินจากประเทศอังกฤษนะ ไม่ให้เข้าประเทศก็มีเดนมาร์ก สวีเดน อะไรพวกเนี้ย Pa ya ก็ได้ยินเนาะ เยอรมันอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วนอร์เวย์ล่ะนะคะ นอร์เวย์แถลงข่าววันนี้นะคะ แล้วก็ ยกเลิกเที่ยวบินจากอังกฤษเหมือนกันนะคะ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 23 เดือน 12 ก็วันพุธนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ยกเลิก พรุ่งนี้ก็ยังไม่ยกเลิก ถ้าใครจะเดินทางก็ยังเดินทางมาได้อยู่ แต่ว่าเขาก็ให้กักตัวแล้วก็ตามมาตรการเข้มงวดนะคะ โดยมาตรการเข้มงวดนะคะ ต้องมีการทดสอบนะ มีผลเขาบอกว่ามีผล ยกเลิกเที่ยวบินจากสหราชอาณาจักรนะ มีผลตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ เดือน 12 นะคะ แล้วอาจจะขยายเวลาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก็รอดูนะคะ ว่าเขาจะยกเลิกเมื่อไหร่อันนี้ ใครมีแฟนที่อยู่อังกฤษจะมาเยี่ยมกันอันนี้ก็ต้องตามข่าวให้ดีนะคะ แล้วคนที่มานี่ล่ะวันนี้กับพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ล่ะก็ ต้องมีการทดสอบ PCR นะคะ ก็คือการทดสอบภาย โควิดนี่แหละนะ ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากเดินทางมาถึงประเทศนอร์เวย์นะคะ และทำการทดสอบซ้ำหลังจากวันที่ 7 นะคะ หลังจากเดินมาได้ 7 วันเนาะ ต้องทำการทดสอบอีกนะคะ และข้อกำหนดสำหรับการลงทะเบียนนักเดินทางทุกคนที่เดินทางมาถึงนอร์เวย์นะคะ ข้อกำหนดในการแจ้งเทศบาลเกี่ยวกับรายละเอียดของสถานที่ที่ผู้เดินทางจะเข้าพักนี่ไงก็คือ ก็แต่ก่อนเขาก็ออกข่าวนะคะว่าเดี๋ยวจะให้คน ทางเทศบาลน่ะเป็นคนจัดโรงแรมที่พักกักตัวนะ แต่สุดท้ายก็คือให้ไปกองกันอยู่กาเดมุนนะ <laughs> ใกล้ๆสนามบินนะ แล้วก็รองรับไม่ทันนะคะ ก็กลายเป็นว่ายกเลิกเนาะก็ยกเลิกเรื่องการกักตัวแถวนู้นไป แล้วเขาก็มีมาตรการใหม่ มันก็ยังไม่แน่ชัดนะคะที่นอร์เวย์เนาะ ข้อยกเว้นปัจจุบันจากการกักกันการเข้าประเทศไม่มีผลกับนักเดินทางจากสห ราชอาณาจักรยกเว้นข้อกำหนดที่สำคัญบางประการเท่านั้นเห็นไหม ด้วยที่อังกฤษเนาะที่อย่างที่บอก สายพันธุ์ใหม่มาเนาะสามารถติดต่อวันนี้ Pa ya ไปทำงานกับหัวหน้านะคะ หัวหน้าเขาก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยเธอที่อังกฤษนะ ฉันก็รู้ข่าวเหมือนกันเลยนะ <laughs> หัวหน้าเขาที่อังกฤษมันเป็นสายพันธุ์ที่แพร่กระจายได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะจากที่มันอาจจะแพร่เชื้อได้2เมตรห่างกันใช่ไหม แล้วอันนี้มันคือแพร่กระจายได้เร็วขึ้นเขาว่ามาอย่างนี้นะคะ นั่นแหละอ่ะนอกจากนี้นะคะเดนมาร์กสวีเดนฟินแลนด์และประเทศอื่นในสหภาพยุโรปยกเลิกการจราจรทางอากาศทางบกจากสหราชอาณาจักรเนื่องจากการระบาดนั่นเองนะทุกคนก็ต้องเอาตัวเองเป็นรอดก่อนนะ ใช่ไหมคะก็ต้องเอาตัวเองรอดก่อนนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเป็นประเทศของเราเนาะก็ต้องเอาตัวเองรอดก่อน Pa ya ก็ห่วงแต่ประเทศไทยนะเพราะว่า คนที่ข้ามฝั่งมาเนี่ยเขาทำงานเนาะก็เหมือนPa ya มาทำงานที่นี่แหละเข้าใจเขาด้วยแล้วก็เข้าใจประเทศเราด้วยเนาะที่นู่นมันยิ่งลำบากกว่าที่นี่ในการ อะไรนะควบคุมเนาะว่าคนมันเยอะมากกว่านะคะPa ya เห็นเพื่อนบอกมาว่าหลายแสนคน400,000 คนนะที่เข้ามาทำงานที่สมุทรสาครเนาะเยอะมากเลยนะคะโอเคค่ะต่อเลยนะ รัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะกล่าวว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่อาจติดต่อได้เร็วกว่าไวรัสตัวเดิมถึง 70% แต่ดูเหมือนว่าไวรัสจะไม่ก่อให้เกิดการเจ็บป่วยที่รุนแรงขึ้นนะคะ FHI ก็คือหน่วยงานสาธารณสุขนะคะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบไวรัสภายในห้องปฏิบัติการและได้ส่งข้อความไปยังเทศบาลทุกแห่งในประเทศให้ระมัดระวังเป็นพิเศษหากมีการทดสอบนักเดินทางจากอังกฤษนะคะใครที่เดินทางมาจากอังกฤษไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษเองคนไทยเองอะไรต่างๆนะคะก็ต้องโดนตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะคะก็ต้องให้ความร่วมมือเนาะ ข้อ 4 นะคะกำหนดการเครื่องบิน 2 ลำจากลอนดอนมาที่นอร์เวย์นะคะจะลงจอดที่กาเดโมนในบ่ายวันนี้ก็คือวันที่ 21 นะคะบ่าย 3:45 ในขณะที่เครื่องบิน 2 ลำจากอาเบอร์ดีนไปเบอร์เกนและสตาวังเงนะคะตอนนี้ถูกยกเลิกแล้วในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้โดยสาร 2,771 คนเดินทางจากสหราชอาณาจักรมาถึงนอร์เวย์นะคะส่วนเรื่องของวัคซีนที่กำลังใช้งานในขณะนี้อยู่จะสูญเปล่าหรือไม่ผู้ช่วยผอ.นะคะ กรมควบคุมการ แพร่เชื้อนะคะเขาบอกว่ายังคงมีความเชื่ออย่างยิ่งว่าวัคซีนจะได้ผลแม้ว่าจะมีการพบโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนื่องจากประวัติว่ามีการค้นพบไวรัสในประเทศเดนมาร์กมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็เขาก็หวังว่ามันจะได้ผลนะ ในการป้องกันไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนาะ น่ากลัวมากเลยเนาะเหมือนในหนังเลยที่เราเล่นเกมที่ดูหนังเกี่ยวกับไวรัสล้างโลกอะไรพวกนี้เนาะมันมีจริงๆด้วยอะ โอเคต่อไปนะคะรัฐมนตรีสาธารณสุขกล่าวว่าสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเหล่านี้สามารถถูกลงโทษคดีอาญาได้รุนแรงถึงขนาดเป็นคดีอาญาแล้วนะคะไม่ใช่เล่นๆแล้วนะเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทุกคนที่เดินทางมาจากสหราชอาณาจักรในช่วง 14 วันที่ผ่านมาจะต้องทดสอบตัวเองและปฏิบัติตามกฎเหล่านี้นะคะ เพิ่มเติมนะจากกรณีที่พบไวรัสสายพันธุ์ใหม่จากคณะทัวร์ผู้สูงอายุ นอร์เวย์เคยมีสายพันธุ์ใหม่นะคะเมื่อ เดือนที่แล้วอะทัวร์ผู้สูงอายุเขานั่งรถบัสนะแล้วเขาก็ เกิดการติดเชื้อกันแล้วเกิดสายพันธุ์ใหม่ก็มีผู้สูงอายุคบป่วยร้ายแรงนะคะ แต่ก็ไม่มีใครได้รับเชื้อตัวนี้ป่วยร้ายคือไม่ได้ป่วยร้ายแรงหรือเสียชีวิตเช่นกันนะคะแต่ก็คือเป็นสายพันธุ์ใหม่นะในนอร์เวย์นะแต่คนละตัวกันกับสายพันธุ์กับที่อังกฤษนะคะคนละตัวนะนั่นแหละ ฉะนั้นนอร์เวย์ก็ยกเลิกเที่ยวบินนะจ๊ะจากอังกฤษนะแล้วข่าว ในส่วนของนอร์เวย์เขาใช้มาตรการอะไรต่อไปในการที่จะ ควบคุมการติดเชื้อหรือว่าการให้ข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยใครที่เดินทางเข้ามาถ้าสนใจที่จะโหลดแอปนะจ๊ะแอปตัวนี้นอร์เวย์เคยใช้มาแล้วนะ แต่ว่ามันไม่เป็นที่นิยมแล้วโดนโจมตีเยอะด้วยแต่ว่าเขาปรับปรุงแล้วก็ทำตัวใหม่ขึ้นมานะคะเปิดตัวแอป Smittestopp นะคะก็คือการหยุดเชื้อนะทุกคนที่เดินทางเข้ามาประเทศนอร์เวย์ต้องลงทะเบียนรวมถึงพลเมืองนอร์เวย์ด้วยมีผลตั้งแต่วันที่ 21 เดือน 12 อ้าว Pa ya ก็ต้องลงทะเบียนนะเนี่ย ตายแล้วต้องโหลดแอปนะคะแอปที่ว่านี้นะคะชื่อว่าแอปเดี๋ยว Pa ya ดูก่อนนะ เดี๋ยว Pa ya จะ แปะลิงก์ที่ไหนดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นลิงก์ของแอดมินเรื่องแปลข่าวนอร์เวย์เนาะเอาไปแปะไม่ได้ขออนุญาตแต่ Pa ya ขออนุญาตแค่นำเสนอข่าวไม่ได้ขอว่าขอเอาลิงก์ไปแปะได้ไหมถ้าใครสนใจก็เข้ามาอ่านดูนะคะแล้วเขาจะมีลิงก์ให้เกี่ยวกับแอปนะสรุปข่าวเรื่องสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงแอปพลิเคชันนะคะก็คือรัฐมนตรีแจ้งเกี่ยวกับแอปนะชื่อว่า Smittestopp นะคะ รูปแบบใหม่ซึ่งจะใช้ในงานติดตามการติดเชื้อตอนนี้ได้เปิดตัวใช้งานได้อีกครั้งหลังจากที่ปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะคะรัฐมนตรีกล่าวว่ายังไม่สายเกินไปสำหรับการเปิดตัวแอปอีกครั้งแม้ว่าใกล้จะเริ่มการฉีดวัคซีนในหมู่ประชากรแล้วก็ตามเนาะก็ยังถือว่าต้องใช้อยู่นะแอปรุ่นแรกปิดตัวลงเพราะว่าหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์นะเห็นไหมอย่างที่ Pa ya บอกเนาะว่าคนโดนว่าเยอะนะคะ แล้วการแก้ไขข้อบังคับเกี่ยวกับ ไวรัสตัวนี้ซึ่งแนะนำเจ้าหน้าที่สำหรับทุกคนที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศจะต้องลงทะเบียนในแบบฟอร์มที่กำหนดและนำติดตัวมาด้วยระหว่างเดินทางเข้าเมืองเพื่อการควบคุมการติดเชื้อจริงๆอ่ะเมืองไทยอ่ะระบบดีนะคะ เขาต้องลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าไทยไม่ใช่อันนี้เขาบอกว่ามาถึงนะทุกคนที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศนอร์เวย์จะต้องลงทะเบียนในแบบฟอร์มที่กำหนด มีและไม่ได้มาถึงนะ ระหว่างการเดินทางแล้วก็ต้องนำตัวติดก็ต้องอยู่แล้วเวลาแต่ของไทยคือต้องแนบกับเรื่องการขอวีซ่าเข้าเนาะอันนี้เขาให้นำติดมาเฉยๆเนาะ ไม่ได้แนบไปขอวีซ่าด้วยเนาะ โดยเอกสารลงทะเบียนเข้าเมืองได้ที่มันจะเป็นเว็บไซต์ของอันนี้เดี๋ยวไปย่าแนบไปด้วยดีกว่าเนาะดาวน์โหลดเอกสารลงทะเบียนเข้าเมืองนะคะ เพื่อเป็นการควบคุมการติดเชื้อมีผลตั้งแต่ 0.00 วันที่ 21 ก็คือวันนี้นะคะตั้งแต่ตีหนึ่งเที่ยงคืนของเมื่อวานเนาะมาแล้วทุกคนที่เดินทางเข้ามายังประเทศนอร์เวย์จะต้องลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับชื่อ ข้อมูลติดต่อสถานที่กักกันและข้อมูลเกี่ยวกับนายจ้างสำหรับผู้ที่มาทำงานและอื่นๆกฎข้อนี้ใช้กับทุกคนที่ข้ามพรมแดนรวมถึงพลเมืองนอร์เวย์จำเป็นต้องลงทะเบียนในระหว่างนี้ ทางเอกสารกระดาษเนื่องจากการลงทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์กำลังอยู่ในระหว่างการจัดทำอ๋อเป็นระบบแบบเอกสารกระดาษนะต้องปริ้นออกมานะคะแล้วก็นำติดตัวมาด้วยเขาเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นใครที่เข้ามานะลองตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะคะว่าเขาต้องใช้ไหมเดี๋ยว Pa ya แนบลิงก์ให้นะคะแนบลิงก์ให้แล้วก็ไปตรวจสอบดูนะปริ้นออกมาแล้วก็นำติดตัวมาก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าเริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้แล้วเนาะ ฉะนั้น อย่างที่บอกทุกคนที่เดินทางเข้ามาจะต้องลงทะเบียนนะคะ ต่อค่ะเขามีความกังวลเกี่ยวกับการนำเข้าเชื้อ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เข้ามาในเวดังนั้นตอนนี้จึงมีการจัดการอย่างเข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนที่เดินทางมาจากสหราชอาณาจักรจะได้รับการทดสอบภายใน 24 ชั่วโมงเขาจะเน้นคนที่อังกฤษมากนะคะ อาจจะตรวจสอบทันทีเพราะว่าหลายคนบอก Pa ya ว่า Pa ya เขาไม่ได้โดนตรวจนะ มาจากเมืองไทยเราอะคือหลายคนเข้าไปกักตัวที่โรงแรมแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตรวจเลยจนปล่อยกลับบ้านก็ไม่ได้ตรวจนะคะแล้วข่าวผัวเมียที่อเมริกากับคนนอร์เวย์ก็เงียบไปแล้วนะคะเดี๋ยวสักพักนะคงจะมีข่าวออกมานะว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ เมื่อกล่าวถึงว่าจะมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นก่อนคริสต์มาสหรือไม่รัฐมนตรีสาธารณสุขกล่าวว่ายังไม่มีการวางแผนการเข้มงวดระดับชาติ ใหม่ก่อนวันคริสต์มาสแต่ขอให้ประชาชนพึงระลึกไว้เสมอว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาและขอให้ทุกคนไม่ประมาทเตรียมพร้อมกับสถานการณ์เนื่องจากหลายประเทศ ในสหภาพยุโรปในขณะนี้มีการใช้มาตรการที่เข้มงวดกว่าที่เรามีในนอร์เวย์ใช่ คือหลายๆประเทศก็ล็อกดาวน์ไปแล้วเนาะหลายๆประเทศนะไม่ว่าจะเดนมาร์กสวีเดนนี่ Pa ya ยังไม่ได้ยินนะ น่าจะนะแต่ช้ามากนะสวีเดนคนตายไป 8,000 กว่าเนาะแล้วก็ เยอรมันนะ ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็อังกฤษนี่แหละ ว่าล็อกดาวน์แล้วก็ไม่เข้าใจว่าก็ยังมีเที่ยวบินกลับอยู่เนาะ โอเคนั่นแหละค่ะ Pa ya ก็มานำเสนอข่าวนะใครนะสรุปนะคะใครที่จะเข้ามา Pa ya แปะลิงก์ให้ว่าลองศึกษาดูนะคะว่าต้องลงทะเบียนไหมเนาะตอนนี้เขาให้ลงทะเบียนถือเอกสารนะคะเป็น paper เข้ามาด้วยเนาะโอเค ได้ข่าวเรื่องของ อังกฤษเนาะยกเลิกเที่ยวบินจากอังกฤษตรวจสอบภายใน 24 ชั่วโมง 2 ครั้ง 7 วันอีกครั้งหนึ่งเนาะเขาจะ เข้มงวดมากกับเที่ยวบินมาจากอังกฤษนักท่องเที่ยวมาจากอังกฤษนะคะไม่ว่าจะเป็นคนนอร์เวย์คนอังกฤษหรือว่าคนนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆที่เข้ามาเดินทางมาจากอังกฤษเนาะ2ก็คือการต้องมีใบตรวจ ไม่ใช่ใบตรวจใบลงทะเบียนนะคะถือเข้ามาด้วยเป็น paper นะโอเคค่ะเดี๋ยว Pa ya มีข่าวอะไรก็จะรีบนำเสนอเนาะอันนี้ก็มาดึกไปหน่อยนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วงทุกคนเลยเป็นห่วงทั้งคนไทยที่เมืองไทยเราเนาะคะแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆที่นี่เนาะกับสำหรับการเดินทางหรือว่าอยู่ในเมืองเนาะที่ผู้คนเยอะแยะเนาะ Pa ya อยู่ต่างจังหวัดก็ดีหน่อยนะคะก็มีข่าวติดเชื้อมาเป็นระยะแต่ก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลใจเท่าไหร่นะที่ต่างจังหวัดนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาทักทายแล้วก็เข้ามาดูย้อนหลังนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen. <laughs> โอ้ย